อ่ารายที่หก
กุมารหนึ่งสักยันต์เก้ายอด กุมารหนึ่ง สักยันต์เก้ายอด
แล้วมีเด็กก็เปล่าจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
กุมารมีไหม
มีหนึ่งองค์ค่ะหลวงพ่อ
หนึ่งกุมาร สักยันต์เก้ายอด รับขันมีไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ขัน อ่า เด็กไม่มีแนะนำไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ขัดสนเรื่องเงินนะคะ
อ๋อขัดสนเรื่องเงินครับขัดสนเรื่องเงิน
สับสนเรื่องเงินครับ
เรื่องเงิน
ใช่ครับ
อ๋อทุกคนก็เป็นอยู่แล้วนี่เรื่องเงินเศรษฐกิจไม่ดีสุขภาพเป็นไง
ไม่ค่อยดีค่ะ
สุขภาพก็ไม่ดี
ค่ะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
โอ้
สุขภาพร่างกายจิตใจเป็นไง
ก็บางครั้งก็แบบคิดมากค่ะ
คิดมาก
ทั้งจิตใจและร่างกายไม่ค่อยดีสุขภาพ
ค่ะ
เศรษฐกิจนี่ไม่ดีแน่นอน
ค่ะ
ปัญหาครอบครัว
หนูไม่เคยอยู่กับแฟนได้นาน
อ๋อไม่เคยอยู่กับแฟนได้นาน
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ตัวคนเดียวอ้าว สักเก้ายอดหนึ่งกุมาร ส่งผลหรือเปล่าท่านเทวดา
งั้นถามเลยแหละท่านเอ๋ย ที่เขาป่วยเลยนั่นแหละหนอ กล้ามเนื้ออ่อนแรงพอ เป็นมานานหรือยังหนอถามหน่อยส
สองิเดือนค่ะ
สองเดือนเองเหรอ
สอง
อยู่ๆไม่มีแรงเลยเหรอ
มันตอนแรกก็ทำงานปกติค่ะอยู่ๆพอเดินเซหนูก็เลยไปโรงพยาบาล
เออ
เอาน้ำมนต์ให้กินหน่อยไหม
เออน้ำมนต์สื่อได้แผนกน้ำมนต์ ไปฉีดยามากี่เข็ม
ฉีดยาสี่ค่ะ
สี่เข็ม
คงไม่รอดแล้วใช่ไหมท่าน นี่แหละส่งผลแล้วแหละกรัน นี่แหละนั้นลองกินน้ำมนต์ดู
ครึ่งขวดเลยครับ ครึ่งขวดเลย
ปกตินอนหลับป่ะกลางคืน
ก็เป็นบางครั้งค่ะ
บางครั้ง
บางครั้งอยากร้องไห้หรือเปล่าเล่า
ใช่ค่ะ
บางครั้งนั่งเฉยๆก็เศร้านั่นแหละนะ
เหรอ
บางครั้งก็ทุกข์ใจนั่นแหละค่ะ บางครั้งนะอยากฆ่าตัวตายใช่ไหมเอ่ย
อาเป็นเพราะอะไรท่านเทวดา วิญญาณหรือเป็นเพราะว่า โรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าท่านเอ๋ยเข้ามาข่ม เข้ามาข่มในใจนั่นแหละหนอ หาทางออกไม่ได้นั่นแหละพอ นี่แหละหนออยู่คนเดียวไงท่านเอ๋ย ไม่มีใครเลยเข้าใจในตัวฉัน ไม่มีใครรักฉันบ้างเลยหนอ มีแต่คนเกลียดฉันนั่นแหละพอ ใจนั่นหนอทุกข์ทรมานเอ๋ย เป็นกรรมเก่าแหละท่านเอ๋ยท่านนั่นหนา จึงส่งผลให้เขาเป็นเช่นนี้ครา น่าสงสารอยู่หนาแต่ท่านเอ๋ย ก็กรรมเลยทำไว้นั่นแหละท่าน ทำไมกันจึงส่งผลเห็นเช่นนี้เอ๋ย ตัวเขาหนออยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายท่าน น้ำตาไหลหยดทุกวันนั่นแหละหนอ มันเศร้าใจมันห่อเหี่ยวเลยล่ะพอ นี่แหละหนอท่านรู้ไหมกรรมอะไร
กรรมอะไรท่านเทวดา
กรรมยุแย่ให้คนแตกแยกกัน ให้เขานั้นแจกผ้ากันนั่นแหละหนอ ไม่ให้เขารักกันนั่นแหละพอ ตัวเราหนอจึงเป็นเช่นนี้เอ่ย เกิดชาตินี้ไม่มีใครเขามารัก มีแต่คนเขาชังและผลักหนี นั่นแหละกรรมของเจ้าแต่ก่อนที ทำไว้ทีเช่นนี้นั่นแหละเอ่ย
อ๋อกรรมยุแย่ให้ชาว
อาภัพรักนักนั่นแหละท่าน ไม่มีใครกันใส่ใจนั่นแหละหนอ มีแต่ตัวเจ้าอยู่คนเดียวพอ เพราะตัวหนอเคยทำไว้นั่นแหละเอ่ย
เขารักกันอยู่ดีๆทำให้เขาแยกจากกันตัวเองก็จะต้องถูกแยกจากทุกอย่างเลย
ใช่แล้วท่าน ใช่แล้วนั่นแหละหนอ เสวยกรรมแล้วสิพอ เห็นไหมหนอมนุษย์เอ๋ยฟังกันหน่อย คิดดูหน่อยก่อนจะทำอะไรหนา กรรมจะส่งผลถึงชาติหน้านั่นแหละเอ๋ย ชาตินี้เลยไม่ส่งผลช่างมันสิ แต่ชาติหน้าทีคงไม่พ้นนั่นแหละหนอ
อันที่หนึ่งกรรมที่ส่งผลก็คือตัวเองจะต้องอยู่คนเดียวอย่างแน่นอน
ใช่แล้วท่าน
อันที่สองจะมีดวงจิตมีพลังงานที่มาทำให้ตัวเองเศร้าตลอดเวลา
ไม่มีท่านเอ๋ย แต่ใจเลยเพราะกรรมนั่นแหละหนอ กุมารก็มีพลังพอ ทำให้หนอเศร้าหมองนั่นแหละเอ๋ย สักยันต์หนอพลังบ้างก็ไม่แรง แต่ใจแรงเพราะกรรมเก่านั่นแหละเอ๋ย มันรวมกันเป็นพลังท่านเข้าใจไหม จึงให้ใสเป็นเช่นนี้นั่นแหละเอ๋ย
ก็พลังเก่านี่แหละที่ยุแย่ทำให้พลังแห่งความคิดออกมาเป็นความเศร้าหมองเป็นความรู้สึกโศกเศร้าและเงียบเหงาแล้วก็
ถามสิใช่ไหมนางเอ๋ย บางครั้งเลยอยากฆ่าตัวตายไหมเล่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาธุอ่าตามนี้แก้ไขด้วยวิธีไรอย่างใด
แก้ไหมหนอนางเอ๋ยจะแก้ไหม จะแก้ไขตัวให้ดีไหมเล่าเอ๋ย
แก
สำนึกผิดแล้วแหละหนอ ต่อไปนี้นั่นแหละพอ ไม่ยุแย่ใครแล้วหนอแหละเอ๋ย ใครจะรักใครจะเกลียดช่างเขาเถิด ใครจะเชิดใครจะชูช่างเขาหนา ต่อไปนี้ตัวฉันไม่เอาแล้วค่ะ ไม่สร้างกรรมหนากับใครอีกเลย
ชาตินี้มีไปยุแย่เขาบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลย
มีแต่ไปห้ามไม่ให้ไม่ให้เขาไปเป็นเมียน้อยใครอย่างเงี้ย
คือชาตินี้ไปหาใครใครก็ไม่เอาเราเราอยู่แล้วใช่ไหม
หนูไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปหาใครด้วยค่ะคือแบบไม่อยาก
อ่า เพราะว่าอุปนิสัยก็ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว เพราะว่าผลักดันให้ต้องอยู่คนเดียว แต่ชาตินี้ไม่ได้ยุแย่ใครแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
นี่คืออดีตชาติที่เป็นนักยุแย่ กี่วันดีท่าน
สามสิบวันแหละท่านเอ๋ย ให้กรรมเลยเบาบางจางหายหนา ชาติหน้าจะได้ไม่อาภัพคา นั่นแหละนะสามสิบวันให้ตั้งใจ
สามสิบวัน แล้วบรรดา สักเก้ายอดเกี่ยวข้องอะไรแค่ไหน
ใช้พลังจิตไงท่านเอ๋ย รวมพลังจิตเลยนั่นแหละหนอ สวดมนต์ภาวนาพอ พลังจิตหนอก็อยู่ด้วยกันได้ไง
อ่าเก้ายอดก็ไม่ได้เป็นของเสียหายหากว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีศีลให้ครบนั่นแหละไง ศีลห้าข้อนั่นแหละไซ มุสาไว้อย่าทำนะอีกเธอ
อ่าเพราะว่ายังไงก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สวดมนต์บำเพ็ญได้
ส่วนกุมารสิบวันแหละท่านเอ๋ย กุมารเลยนั่นแหละหนอ กุมารเลยนั่นแหละพอ ถุงทองหนอชื่อมันนั่นแหละเอ๋ย
กุมารขุนทอง
ถุงทองไม่ใช่
ขุมทอง
ทุ่งทองครับ
ขุนทอง
ถุงทอง อ่า
ทุ่งทอง
สิบวันตามนี้เลย กุมารกินอะไรหรือเปล่า
แล้วแต่เถิดท่านเอ๋ยอะไรเลยก็ได้นั่นแหละนะ
จัดไป
ของที่ขายในหน้าบ้านนั่นครา ตลาดนั้นหนาก็กินได้หมดแล
จัดรายได้จัดไป เสื้อผ้าเด็กห้าขวบหนึ่งชุด
ค่ะ
ปล่อยสัตว์หรือเปล่ากุมาร
ปล่อยก็ได้หลวงตาเอ๋ย กบเลยสองตัวก็พอกัน
กบสองตัวตามนี้
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะท่าน กรรมเก่านั้นส่งผลแล้วแหละหนา ข้าต่อไปไม่ทำอีกครา คราวนี้หนาขอจำจนขึ้นใจ ไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วอีกท่านเอ๋ย ขอละเลยชาตินี้นั่นแหละหนอ เอาบุญสามสิบวันพอ ส่งให้หนอขอกรรมอย่านำชัย
พวกยุแยงตะแคงรั่ว พวกทำให้แตกแยก พวกนินทาคนนั้นว่าคนนี้ให้แยกกัน กรรมจะตามแน่นอน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อย่าละเลยว่าชาตินี้ไม่ดีหนา เดี๋ยวชาติหน้าอาจส่งผลแหละครา อย่าย่ามใจหนามนุษย์เอ๋ย
มาแน่นอน ที่ไป ทำให้เขาเข้าใจผิดกัน บางคนเขาไม่ผิดก็ไปบอกเขาว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพื่อให้แยกกัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่า จบคดีนี้ เธอจะทำเมื่อไหร่จ๊ะ
หนูขอไปบวชเดือนเมษาค่ะ
เมษาอ่า
ค่ะ
เมษาจะ ใช้ เวลาในการแก้ไขตามนี้
ค่ะ
มีอะไรอีกก็เปล่าจบ
คือหนูจะขอถามนิดนึงอะค่ะพอดีว่าหนูอะเป็นหนี้ใช่ไหมคะ
เป็นอะไรนะ
เป็นหนี้อะค่ะเป็นหนี้อยู่
หนี้ครับ
เป็นหนี้ครับ
ที
เป็นหนี้อ่าทำไม
ค่ะทีนี้หนูเห็นเจ้าหนี้ของหนูอะหนูฝันถึงเขาสองครั้ง
พูด
เหมือนเขาเป็นเปรตมาทุกครั้งเลยอะ
เขาตายแล้วเจ้าหนี้
พูดให้ดัง
ยังไม่ตายค่ะ
แล้วเธอจะไปยุ่งอะไรเขาในเมื่อเขายังไม่ตาย
ไม่หนูหนูถามหลวงพ่อว่าจะให้ไปทำบุญกรวดน้ำให้เขาหรือยังไงดีคะ
เขายังไม่ตาย
ค่ะ
ตกลงเปรตนี่เป็นเจ้าหนี้ชาตินี้หรือชาติไหนชาติใด
ท่านเอ๋ยเป็นจิตหลอนนั่นแหละนะ เจ้านี่เป็นเปรตนั่นแหละครา เจ้านี่หนาก็มีโลภโกรธหลงใช่ไหมเล่า จึงแสดงให้ตรงเห็นเช่นนั้น ตัวเจ้านั้นอย่าตกใจไปเลยเอ๋ย ถ้าเห็นเลยก็ทำบุญแหละท่านหนา ส่งบุญส่วนกุศลให้แหละครา แค่นั้นหนาอย่าตกใจกลัวไปเลย
อ่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยตามนี้
เปรตหนาไม่ใช่ว่าเขาเป็น ไม่ใช่เราไม่เป็นเปรตเช่นนั่นเอ่ย ดีแล้วเอ่ยมาให้เห็นนั่นแหละหนอ เราจะได้รู้กันพอ ใครเล่าหนอตายแล้วเป็นเปรตเอ่ย ถ้าเรานั้นไม่อยากเป็นอย่างเช่นเปรต ก็อย่าทำอย่างเปรตใช่ไหมล่ะท่านเอ๋ย
ใช่เลยตามนี้สาธุอ้าจบรายที่เจ็ด
ลายที่เจ็ดครับลายที่เจ็ดคุณ